มาอย่าให้มันเกิน3ใบ นอกกล้วยที่เราตัด ครับ นอกับประมาณจักทอแข้งนี่แหละหรือว่าทอแขนนี่แหละ อย่าให้เกิน3ใบ แล้วก็กัดตัดตอนเช้าเด้อตอนที่ตะวันบ่ทันได้ออก ตอนที่บ่ทันเห็นแสง เพราะว่ามันสิบ่ได้ดูดสารอาหารลงไป คือว่ามันมีสารอาหารอยู่ในนี้ แสงแดดแล้วเช้าๆเลยมันเถอะ
เศร้าเศร้าเศร้า
ครับพอตัด
อาจารย์ที่หลอกกับชวนสามีลบไปนะ
มาแล้วเก่ามานอนไว้ห้ามล้างนะครับ บ่ต้องล้าง เพราะว่ามันสิมีสารของมันอยู่ในนี้ พวกขี้มือเฮานั่นล่ะ เป็นสาร เพราะว่าตัดมาเรียบร้อยเอามานอนไว้ เฮาสิมาฝานได้บัด ตอนนี้หนูมาฝาน มาหั่น เป็นครับ
เอาไว้หนาไปทางนั้น
อ๋อครับตัดมานอนไว้
มานานถึงดูการดานบ่ได้สร้างปัญหาถึงจะค้าไปหน่อยเท่าเท่ารังหนูแต่ก็พอได้อยู่กินกันอย่างแมว ถึงจะมีปัญหามันก็แหวไปแหวใครมาฮอดมาแอวยังว่าโนปอมแปมโนปอมแปมโนปอมแปมบ่มีปัญ
ต่อไปน้ำตาลนะครับ
เจ็ดจุลินทรีย์
น้ำตาล
ได้ละน้ำตาล
เอาน้ำตาลได้แดงกิโลนึงก็27 28 บาท
กลอ
ตาลใต้แดงใส่
น้ำตาลทรายแดงนะครับ
เจ้าขาวล่ะ
เดี๋ยวขาวเด้อ น้ำตาลทรายแดง
เอาขาวก็ได้ไปให้คนกิน
น้ำตาลทรายแดงน้ำอ้อยเขานี่ก็ได้มาทุบๆครับ ใส่กิโล อย่าไปเสียดายอย่าถูก
มาส่ง
แค่ก็ได้
มาส่ง
บ่แดงบ่แดงมือขาวจ้ว
ตีกาว่าพัดเจอไร ใครต้มจะต้องโดนจับเหล้าเถื่อนจะมาทับสัมปทานได้ยังไง ชีวิตอุทิศเพื่อใครตื่นขันพร้อมไก่ไปเข้าโรงงานโนปอมแปม
เอาอันนั้น
กี่บอกจะได้ประมาณลิตรนึงนี่แหละมาให้ใช้ไว้นะครับ ให้มันกินไม่ต้องหรอกก็ละให้ใช้ขวดไว้ หากปิดฝาแน่นนะครับปิดฝาแน่นจะระเบิดตึ้ม
มีเวลาบอกอยู่ด้วย
อัตราส่วนการขยายนะครับย่อๆเอาเลย แต่ไปขยายเจออะไรเพิ่มอัตราส่วนขึ้น น้ำสะอาด1 ลิตร น้ำตาลต้นเม็ด แล้วนี่เขาเอากากน้ำตาลนะครับ
กากน้ำตาลย่ายเขากากน้ำตาลใส่
กากน้ำตาล
กินแล้วแล้ว
น้ำ
มันแกนไปไหน
เห็นอยู่เฮียน
ของหวานมันชอบ
สองจุลินทรีย์กับสองนะครับ
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์
เขียนยังไงจุลินทรีย์
เดี๋ยวพี่น้องกินนั่นแหละสองก้อนพอดี
นอกกล้วยนั่นแหละ
บอกก็แล้ว
มาจาก
ฝามันปิด
ไสน่ะ
ไปเจ้า
จุลินทรีย์ มันบ่มันปานนั้น
จากน้ำใสๆก็เปลี่ยนสีแล้ว
เอาไปใส่ยังบาด
ผักเหลืองไก่จะหลักคือแกงผัก เพิ่นที่ว่าเราเพิ่นพูดถือไว้ มันบอกว่าได้ ถ้าแต่พอดไปตามแค่
แล้วนะครับเข้าใจป่ะครับ
กากน้ำตาล
เรา
แก้วนึง
แต่เป็นแต่ยังไงวะนี่ อีกไปเก็ตเมื่อ
แม่น
อาทิตย์นึงนะครับอาทิตย์นึงล่าขาวจะขึ้น เต็ม ข้างบนนะครับ หน้าขาวจะเต็ม
เขาขาว
ใช้ได้นะครับ วันนี้จะให้บักพริกเขียวนะครับเอาใส่ปุ๋ยได้หลายหรือมั้งปุ๋ยขี้งัวมันบ่สลายง่าย แต่หากบักพริกหากยังมันจะดูดซึมปุ๋ยได้พอดีนะครับเอาตัวนี้ไปหด ผสมน้ำบัวหนึ่งมันใส่สัก3 ช้อนใส่หลายมันไม่จะตาย
ไม่ได้อยากห้ามไหนจ้อย
ครับ บัวหนึ่งกับ10 ลิตรใน2-3 ช้อนนะครับไปหดอาทิตย์ละเทียก็ได้ หดตั้งต้นตั้งหากนะครับ ลงหอดเพื่อนบัดบัวนึงบัดอย่างเดียวนะครับเนี่ย แต่ใช่ไหนก็นั่นบ่รับรองนะครับ ตายหอดเงา ยังไปหดเสมอนะ
โน
อาทิตย์หนึ่งหดเทียนึงนะครับ
ปอมแปมก็มีปัญหาเปิ้นว่า
เข้าใจนะครับ
ปอมแปมโนพร้อมแพรมโนพร้อมแพรมไม่มีปัญหาเขาว่าโนพร้อมแพรม